ข้าขอกราบสักการะบูชา อันพระมารดาที่เลี้ยงข้ามาตั้งแต่เล็กจนโต ท่านมิเคยหวั่นไหวต่อสิ่งที่เลี้ยงข้ามา พระคุณท่านล้นฟ้า ยิ่งกว่าธาราและแผ่นดิน ลูกขอบูชาเป็นอาจิณ ตราบสิ้นดวงชีวา ขอปวงเทพไทยจงรักษาพระมารดาของข้าเทอญ Ukāsa kāyakammaṃ vacīkammaṃ manokammaṃ sabbapāpaṃ vināssanti. Yo